หลังจากที่ฝั่ง Micro Four Thirds นะครับมีความเงียบไปค่อนข้างจะนานมากๆนะครับตั้งแต่ จี เอช หก เนอะตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับล่าสุดครับทาง Panasonic นะครับก็มีข่าวครับว่าจะเปิดตัวกล้องรุ่นใหม่นะครับก็คือเจ้าตัวกล้อง Panasonic Lumix G เก้า Mark ทู นั่นเองครับกล้องตัวนี้จะอยู่ใน System Micro Four Thirds นะครับโดยตามข่าวนะครับก็จะเปิดตัวออกมาภายในปีนี้นั่นเองครับซึ่งเจ้าตัว Lumix G เก้า นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่สองนะที่ข่าวว่าจะออกมาปกติแล้ว Lumix G เก้า ก็จะเป็นตัวท็อปของทางภาพนิ่งที่มีประสิทธิภาพภาพนิ่งนะครับแบบโดดเด่นมากๆ คือโอเคแหละเซนเซอร์อาจจะใช้ตัวเดียวกับซีรีส์ จี เอช อะไรพวกนี้เนาะแต่สิ่งที่ไม่มีความเหนือครับก็คือการรัวต่างๆนะครับที่มันทำได้มากกว่าเจ้าตัว จี เอช Series นั่นเอง โดยในตอนนี้สิ่งที่เราต้องรอรุ้นครับก็คือเซนเซอร์แบบ Phase Detection นะครับว่าจะเข้ามาภายในเจ้าตัว Lumix นะครับ จี เก้า Mark ทู ตัวนี้ไหมแต่ผมคิดว่าก็น่าจะมาแน่ๆครับถามว่าเจ้าตัว Lumix G เก้า น่าสนใจยังไงสำหรับผมครับแต่หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเราควรไปหากล้องที่มีไฟดีๆในการถ่ายภาพรัวๆนะครับถ่ายกีฬงกีฬาถ่ายนกถ่ายสัตว์อะไรพวกนี้ไหมจะบอกว่าจริงๆอันนั้นก็ไม่ผิดครับแต่ซึ่งส่วนตัวผมจะมองเป็นกลุ่มเดียวกับพวก อี เอ็ม วัน เอ็กซ์ นะครับเพราะว่าใน system นี้นะครับสมมติคุณใช้กล้อง จี เก้า ตัวหนึ่งแล้วก็เลนส์ Super Tele สักตัวหนึ่งใช่ไหมครับโดย Super Tele ตอนนี้ที่มันมีความคุณภาพโดดเด่นก็มีทั้ง สี่ร้อย ของ Olympus เนาะ โอ เอ็ม System สี่ร้อย เอฟ สี่ สองร้อยสองจุดแปด นะครับหรือว่าใครที่อยากได้เลนส์ซูมก็มี หนึ่งร้อย สี่ร้อยอะไรพวกนี้ให้เลือกใช้ ซึ่งเลนส์แต่ละตัวก็ต้องยอมรับครับว่ามันมีน้ำหนักที่ค่อนข้างจะเบามากๆเนาะอาจจะโลสองโลอะไรพวกนี้ซึ่งถ้าเราต้องการ Super Tele ใน Full Frame อะไรพวกนี้มันข้ามไปสี่โลห้าโลกันเลยทีเดียวครับซึ่งมันก็จะเหมาะครับสำหรับคนที่ต้องการกล้องที่ไม่ได้มีขนาดที่มันใหญ่มากแต่ก็ได้ประสิทธิภาพนะครับในการซูมนะครับในการถ่ายแบบนกอะไรพวกนี้นะครับได้ดียิ่งขึ้นซึ่งตัวนี้คาดว่านะครับก็จะมีเจ้าตัว Phase Detection ที่มันจะสามารถนะครับจับโฟกัสได้ดีกว่าเจ้าตัว จี เก้า ตัวเก่าคือ จี เก้า ตัวเก่ามันก็โอเคมากๆในระบบ Contrast Detection เนาะแต่ในปัจจุบันครับ Phase Detection ก็ต้องยอมรับเนาะว่ามันดีกว่ามากๆนั่นเองครับสำหรับผมที่แจ้งไปก็ต้องบอกครับว่ามันก็เป็นกล้องที่เออน่าสนใจมากๆสำหรับผมนะครับก็ติดตามชมกันว่าเฮ้ยในปีนี้นะครับจะเปิดตัวมาจริงๆไหมสำหรับเจ้าตัว Panasonic Lumix G เก้า Mark ทู นั่นเองครับส่วนตัวลุ้นให้ออกมามากๆเลยซึ่งตลาดนะครับสำหรับคนที่จะมาซื้อเจ้าตัว จี เก้า Mark ทู ตัวนี้ผมว่ามันก็มีอยู่นะแต่มันอาจจะ niche นิดหนึ่งนะครับก็ตามกันครับว่าตัวจริงของเจ้าตัว จี เก้า Mark ทู ตัวเนี้ยมันจะเป็นยังไงแล้วก็ไฟล์ใน generation ใหม่ที่เป็นเซนเซอร์แบบ Phase Detection นะครับจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวต้องรอติดตามชมกันครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่อง The Peak ผมด้วยเนาะส่วนวันนี้ผม First ครับขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ